อ่ะ <laughs> สภาวะ risk off เกิดขึ้นครับน่ากลัวอยู่นะฮะทำให้ตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกผมว่าเข้าสู่โหมดของการปรับฐานน่ะยากมากที่ จะเป็นภาพในแง่ดีนะครับมันก็มีคนบอกว่าขอทิศทางน้ำมันด้วย ข่าวดีก็คือข่าวร้ายก่อนน้ำมันช่วงนี้ก็คงต้องลงมาเพราะว่า พอเจอสถานการณ์เป็นแบบนี้มันก็จะเกิดความกังวลเรื่องของฝั่ง supply ฝั่ง demand ความต้องการใช้น้ำมัน ทีนี้เนี่ยข่าวดีก็คือมันก็ทำให้ OPEC เนี่ยอาจจะยั้งเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตอาจจะไม่ได้ห้าวมากนักนะครับดังนั้นน้ำมันก็แค่เข้าสู่โหมด sideway ไม่ถึงขนาดจะสไลด์ลงมารุนแรงนะฮะแต่มันจะขึ้นไปมากกว่านี้ในตอนนี้ยากเพราะว่ามันมีเรื่อง Delta Variant มันมีเรื่องของการพื้นที่ซาอุเพิ่งข้อตกลงกับ UAE ได้เดี๋ยวก็คงออกมาเป็นมติของ OPEC นะครับน้ำมันก็ซึมลงแต่ถามว่ามันจะกระทบอะไรกับปตท. ปตท.สผ.บ้านเราไหม ผม ดูหน้านะฮะตอนน้ำมันขึ้นเขาก็ไม่ขึ้นอยู่ดี ผมว่าช่างมันเถอะไม่อยากดูน้ำมันแล้วผมรอดูงบปตท.ดีกว่านะครับแล้วก็รอดูแผนลงทุนแล้วถ้าเกิดท่านใดรู้สึกอึดอัดกับปตท.ก็อาจจะสลับก็ได้นะครับมันเพราะว่ามัน ตลาดมันต้องรอโฟเข้าอ่ะในเมื่อโฟไม่เข้าหุ้นใหญ่มันก็ขึ้นไม่ได้นะครับก็เป็นไปตามสภาวะแต่ผมเชื่อว่าปตท.อย่างแย่สุดก็คืออยู่แถวนี้แหละนิ่งๆนะครับอย่างแย่สุดนะ คือไม่ขึ้น ต่อให้ลงก็จะซึมแบบเล็กๆน้อยๆอย่างที่เราเห็นนะครับ ข้อดีมันจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าใจขึ้นนี่ไม่มีเหตุเลยตอนนี้นะครับเพราะตอนขนาดน้ำมันขึ้นทุกวันเขายังไม่ขึ้นเลยตอนนี้น้ำมันเนี่ยนะครับมันกลายเป็นไซด์เวย์แล้วนั้นกลุ่มพลังงานบ้านเราก็ทำได้แค่เก็งงบระยะสั้นนะฮะซึ่งต่อให้งบออกมาดีก็อาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้พอจะเข้าใจนะครับพอจะเข้าใจแล้วนะครับว่า risk off มันเกิดขึ้นนะครับทีนี้อีรูปนี้เนี่ยแหละน่ากลัว คือตอนเนี้ย 10 year bond yield เนี่ยมันปรับลดลง ตาม new case ทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นถูกไหม อีเนี่ยกำลังจะขึ้นมาแล้วก็ทำ new high นะฮะ ทำ new high ในรอบปีนะฮะ US ดอลลาร์ ตั้งฐานเลยมาแน่แล้วแหละแบบนี้แล้วถ้ามานะผมเชื่อว่าตลาดหุ้นทั่วโลกก็คงขึ้นไม่ได้อะมันก็คงต้องโดนดึงลงนะครับเพราะว่า risk off มันเกิดไง นะครับมันเพียงแค่ตอนนี้มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ just start นะฮะ นะครับ มันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองอ่ะนะครับดังนั้นนะครับ ก็ ก็น่าจะนะฮะน่าจะนะครับ <laughs> น่าจะดึงทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกลง หลายท่านบอกว่าแบงค์หนักหน่อย แว่วๆมานโยบายพักหนี้ยาวๆมาอีกแล้ว ยากนะครับคืออย่างแรกเนี่ยนโยบายการพักหนี้อย่าเล่าก่อนนะครับคือพักหนี้เนี่ยเขากำหนดไว้อยู่แล้วว่า สำหรับ SME ที่ได้รับผลกระทบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับให้พักหนี้ไปจนถึงสิ้นปี นะครับจะบอกว่าให้ต่อไปถึงปีหน้ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ก็ถึงสิ้นปีเราก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปจนถึงปลายปีแล้วอาจจะมีการปรับเนี่ยก็อีกเรื่องนึงถูกไหมครับมันจะไม่ได้ปรับช่วงนี้ส่วนที่บอกว่าสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากมาตรการการล็อกดาวน์เนี่ยก็ต้องมีการพักหนี้ แล้วก็พักดอกเบี้ยเนี่ย2เดือนก็2เดือนไง2เดือนก็รองรับในเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันอาจจะจบเร็วภายใน2เดือนหรือจะขยายก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็อย่าพึ่งมา แพนิคว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมีการขยายแล้วมันจะกดดันย้ำว่า กลุ่มธุรกิจที่ต้องเข้ารับการปรับโครงสร้างหนี้พักชำระหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ย เป็นกลุ่มที่คุยกับแบงก์มาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วเป็นกลุ่มที่แบงก์รู้อยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มที่ต้องช่วยให้การช่วยเหลือ การพักหนี้กับการพักชำระดอกเบี้ยไม่ใช่เป็นเรื่องแย่นะครับ เพราะว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับบรรดาผู้ประกอบการ เมื่อเป็นการต่อลมหายใจและเป็นมาตรการที่ออกมาจากแบงก์ชาติด้วย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดชั้นให้เป็น NPL เข้าใจความหมายผมไหม ก็จะได้รับการอารมณ์อร่วยว่ากลุ่มก้อนกลุ่มนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็น NPL นะเพราะว่าอยู่ในการช่วยเหลืออยู่นะครับโอเคอาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังแต่ว่าในแง่ของการทางบัญชีแล้วอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องบันทึกเป็น NPL เมื่อไม่จำเป็นต้องบันทึกเป็น NPL ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งสำรองเยอะจนเกินไปนัก จริงๆแล้วเรื่องของการพักชำระหนี้เป็นเรื่องที่ดีถามว่าเวลาเราบอกว่าพักชำระหนี้กับดอกเบี้ยเอาอย่างนี้รายได้แบงก์ก็ลดลงสิ ที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้รายได้จากตรงนี้หรอกเพราะว่าคนที่มีปัญหาเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายดอกเบี้ยเข้าใจความหมายไหมฮะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีมาตรการนี้ช่วยเหลือเขาก็ต้องตกในเมื่อคุณไม่ยอมจ่ายทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยคุณก็ต้องเป็น NPL สิ การมีมาตรการก็เลยทำให้ไม่จำเป็นต้องเป็น NPL เพราะฉะนั้นเชื่อมโยงสถานการณ์ให้ดีๆนะครับการพักหนี้สำหรับผมแล้วเป็นเรื่องที่ดี ยังไงก็ต้องพักเราต้องพักก็พักดอกเบี้ยด้วยเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการแต่ไม่ได้บอกว่าเงินต้นกับดอกเบี้ย จะไม่ต้องจ่ายก็อีก2เดือนนะค่อยเริ่มสตาร์ทกันใหม่ช่วงเวลานี้ก็เหมือนเป็นสุญญากาศไปนะดอกเบี้ยก็ไม่รันดอกเบี้ยก็อยู่กันนิ่งไปนะครับหยุดนิ่งไปเงินต้นก็พักไปเป็นช่วงเวลา2เดือนผมว่าเป็นการต่อให้ ผู้ประกอบการได้หายใจนะครับ ได้มีช่องทางหายใจบ้างสรุปแล้วผมก็ตอบทั้งน้ำมันแล้วก็ แบงค์ให้เรียบร้อยเนาะนะครับ อ่ะกลับมานะครับที่เรื่องนี้ว่า US ดอลลาร์มันกำลังจะ shoot ขึ้นนะครับ พอ shoot ขึ้นก็ risk off ระวังให้ดี เพราะว่าสกุลเงินต่างๆในเอเชียก็เตรียมอ่อนค่าโดยเฉพาะบาทไทยอย่างที่เราคุยนะฮะ ยังไงก็ไม่รอดก็คงต้องไป 33 บาทต่อดอลลาร์แล้วก็ ขึ้นผ่าน 33 บาทต่อดอลลาร์เพื่อไปลุ้นว่าจะผ่านสุดยอดแนวต้านที่ 34 บาทต่อดอลลาร์ได้ไหม ซึ่งผมเชื่อว่ายากมากที่จะไปผ่าน 34 บาทต่อดอลลาร์ได้นะครับ จากการประเมินแล้วสถานการณ์ทุกอย่างตอนนี้มันก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์อะในเมื่อไคลแม็กซ์แล้วก็เงินบาทก็อาจจะรับรู้อะไรไปได้หลายระดับหนึ่งแล้วนะก็ 34 บาทต่อดอลลาร์น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญมากๆ ส่วน 33 บาทมันแค่จุดแวะพักอะเหมือนผมจะเดินทางไปแพร่นะครับ จะเดินทางไปแพร่ ระหว่างไปแพร่มันก็ต้องเจออุตรดิตถ์ใช่ไหมอุตรดิตถ์เนี่ยเขาก็จะมีขึ้นเขาเพื่อจะได้ข้ามเขาไปยังแพร่เนี่ย จะมีจุดแวะพักนะฮะ มันเป็นแค่จุดแวะครับ 33 เป็นแค่นั้น แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อเพื่อไป 34 นะครับ ดังนั้นหุ้นไทยก็ลำบาก ยังอยู่ในสภาวะลำบากนะฮะหาจุดที่จะพลิกกลับขึ้นไปได้สวยๆ ไม่มีดีที่สุดคือ sideway down นะฮะ ดีหน่อยก็คืออาจจะเป็น sideway เฉยๆ จุดที่อาจจะช่วยทำให้เราไม่ต้อง down มากก็คือเรื่องของผลประกอบการไตรมาส2นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีเค้ารางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการไตรมาส2นะครับ ถัดมาในอเมริกานะฮะสัญญาณมาแล้วนะฮะว่าคงต้องเริ่มเดี้ยงแล้วนะครับเราก็จะทำให้เรา ปรับกลยุทธ์กันได้ง่ายมากเลย ก็คือเขาบอกว่าเฮ้ยสังเกตได้เลยนะว่า หุ้นเล็กอ่ะมันโดนถล่มไปแล้ว นะครับ โดยเฉพาะในตัว Russell 2000 เนี่ยโดนถล่มไปแล้ว แล้วบรรดา Information Technology ใน S&P เริ่มที่จะลงแล้วนะครับ เขาบอกว่า กลุ่ม tech เนี่ยก็เริ่มละได้เวลาละนะฮะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่กำลังจะต้องลงนะฮะนะครับเพราะกลุ่มอื่นๆมันเริ่มลงไปแล้วไงกลุ่ม tech ได้เวลานะฮะดังนั้นกลยุทธ์ของเราง่ายมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ปิดที่หน้า call ในดาวโจนส์ไปก่อนนะครับ ปิดหน้า call ใน S&P ไปก่อน ถือ put NDX ต่อไป นะครับแล้วก็อาจจะสลับมาเป็น put SPX นะครับหน้า put มากเลยนะตอนนี้ put แล้วผมว่าได้กำไรครับ put DJI put SPX put NDX นะครับคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรายังมีถือ call อยู่ใช่ป่ะ ก็ยังคงพอมีกำไรอยู่บ้างแหละจะมีขาดทุนบ้างนิดหน่อย แต่เราก็ได้กำไรจากการที่เราถือ put NDX ไว้เยอะนะครับว่าสลับตอนนี้ ในสัปดาห์นี้เนี่ยสามารถสลับเป็นหน้า put ได้หมดเลยทั้ง DJI SPX NDX นะครับ สภาวะ risk off มันเกิดขึ้นแล้ว แปลว่าวัน 2 วันนี้ยังไงก็มีโอกาสลงนะครับ ทีนี้ในเอเชียบ้างนะครับ ในเอเชียตอนนี้เขา Goldman Sachs เขาก็มีความกังวลในเอเชียแปซิฟิกมาก เพราะว่า ทั้งเอเชียตอนนี้ป่วยเลยนะโดยเฉพาะใน Southeast Asia นะครับ Southeast ทิศทางเป็นแบบนี้ยากมากที่จะได้เห็นเงินกลับเข้ามาในเอเชีย Emerging Market นะแรงกดดันมันเยอะ ก็ ต้องลุ้นเนี่ยว่าในอีกสัปดาห์2สัปดาห์ด้วยมาตรการการควบคุมในหลายๆประเทศล็อกดาวน์ในหลายๆประเทศเนี่ย มันต้องเห็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นถ้าไม่ดีขึ้นก็คาดหวังเรื่องของเงินไหลเข้ามาไม่ได้เพราะว่าดอลลาร์เองก็แข็งค่าสกุลต่างๆในเอเชียอ่อนลงเพราะฉะนั้นสภาวะในตอนนี้เป็นสภาวะที่ เหนื่อยพอสมควรครับเหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมากกับการที่เราจะเพิ่มเวทน้ำหนักการลงทุนเข้าไป ดีที่สุดก็คือประคองพอร์ตนะครับ ยังดีที่หุ้นหลายๆตัวในพอร์ตของเราเนี่ยมันไม่ลงละ downside เริ่มจำกัดนะครับแล้วก็หลายๆตัวก็ยังปรับเพิ่มขึ้นอย่างเช่นสถานการณ์แบบนี้อะไรที่ได้ประโยชน์กลุ่มส่งออกTU ก็ หลั่นล้านะฮะก็สบายๆนะฮะกลุ่มโรงพยาบาลขนาดกลางก็หลั่นล้าต่อนะฮะ กลุ่มพวกไฟแนนซ์ น่าจะได้งบเป็นตัวช่วยนะครับ กลุ่มพวกแบงก์ก็มึนๆไปลงมาเยอะแล้วนะครับกลุ่มพวกกลางพวกเล็กอันนี้ต้องระวังให้ดีนะฮะเพราะว่าความผันผวนมันก็จะสูงขึ้นมันอาจจะไม่ได้ลงเยอะแต่ความผันผวนจะสูงขึ้นก็คือมันหาแรงขึ้นไม่ได้ไง ด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันขึ้นมาเยอะความผันผวนมันก็จะตามมามากเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ